เคสนี้แหละที่ทำให้แม่หนูมั่นใจว่าไม่ใช่พ่อหนูละ
เออ
น้องสาวหนูลงรถประจำทางปุ๊บเปิดประตูรั้วเข้าบ้าน
อือฮึ อ่าฮะ
พ่อหนูนั่งอยู่ตรงเตียงเพื่อนั่งเตียงเนี้ยจะตั้งอยู่ตรงทางเข้าบ้านหนูทางเข้าตัวบ้าน
อ่าฮะ
พ่อหนูนั่งกอดอกเห็นน้องสาวหนู อืม
ทำท่าอย่างนี้เหรอ
แล้วก็พูดขึ้นมาว่า น่ากินจัง
จริงเหรอ
ครั้งแรกที่คุยโทรศัพท์กับหนู
อืม
ฮัลโหล พ่อ พ่อเป็นอะไร คนอย่างมึงอ่ะ ต้องตายเหมือนแม่มึง
เอา
อุ้ย
คุยโทรศัพท์ด้วยนะ
นุก คุยโทรศัพท์ปรากฏว่าผัดถัดไปครึ่งชั่วโมงเริ่มถอดเสื้อผ้า ไม่เอา ถอดเสื้อผ้าปุ๊บพี่คิดดูว่าพ่อหนูพละกำลังเยอะมากปีนขึ้นรั้วบ้านหนูและไปถอดกางเกงแล้วก็โชว์อยู่หน้าบ้าน
ยืนเต้นยืนนะ
ยืนเต้นโชว์แม่หนูกับคนแถวบ้านก็เอาผ้าถุงมาเอา
เออเออเออ
เอาผ้า มาคลุมอ่ะเขาก็ไม่เอาไม่เอา
จุดตรงนี้หรือเปล่าครับป้าที่ทำให้มันเป็นความความโกรธ
ค่ะป้า
ขับแค้นใจของเรา
ความคับแค้นใจ
แค้นมาก
อ่ะฮะ
ป้าก็เลยมี พี่สาวที่อยู่หาดใหญ่แนะนำว่าไปสิมีหมอที่ จังหวัดพัทลุงที่อยู่ในสวนยางหมอผู้ชายคนแก่ล่ำลือว่าดีเก่งทุกด้านแนะนำบอกว่ามีวิธีคือเอา ผีศพเนี่ย ไปทำแล้วหมอก็ทำพิธี เอาผีเด็กเนี่ยศพผีเด็กทำแล้วเอาตะปูตอกลงศพสามนิ้วเจ็ดตัวพันสายสิญจน์แล้วหมอทำพิธีเสกคาถาของหมอนะคะแล้วให้ป้าเอาไปฝังไว้ที่ทางสามแพร่งแล้วก็จดวันเดือนปีเกิดของทุกคนในทะเบียนบ้านสองครอบครัวเนี่ย
อืม
แล้วทำของใส่